สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ที่แคมป์ ของผมเองนะครับชื่อ Beyond Camp นะครับพอดีว่าผมทำแคมป์นี้ขึ้นมาเพราะว่า เราชอบในการ ท่องเที่ยวชอบในการธรรมชาติแล้วแต่เราก็มีที่ที่ว่าติดน้ำนะเราก็เลยทำแคมป์นี้ขึ้นมานะครับก็มีโอกาสได้มานอนเมื่อก่อนก็มานอนบ่อยนะครับแต่ช่วงหลังมีลูกค้ามาแล้วก็ไม่ค่อยได้นอนนะครับเพราะว่าจะให้ความเป็นส่วนตัวของลูกค้านะครับเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศติดน้ำนะครับมีลานกลางเต็นท์ ที่ติดน้ำเลยเดี๋ยววันนี้ก็เป็นเช้าวัน วันอังคารนะครับ มีฝนนะครับ มีฝนตกทั้งคืนเมื่อวานทั้งวันเลยก็ไปพาไปชมบรรยากาศที่ว่าติดเขานะครับว่ายังไงครับดูดูหมอกนะครับ ยังไง เวลาฝนตกเนี่ยส่วนมากก็จะมีหมอกเกือบ ค่อนข้างจะทุกวันวันเลยครับ หมอกเยอะมาก บรรยากาศก็จะติดน้ำนะครับ มีหลายโซนให้พักนะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ เวลาใครมาพักเนี่ยเขาก็จะมาอยู่แค่โซนนี้เมื่อก่อนเนี่ยจะอยู่โซนนอนติดน้ำกันเลยนะครับแต่เวลาแม่ทำผมทำโซนนี้ขึ้นมาใหม่เนี่ยคนก็จะเข้ามานอนโซนนี้เยอะมากเลยเพราะว่าหนึ่งร่มเย็นสอง อ่าเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็สาม ส่วนมากคนเนี่ยจะสามเนี่ยคือจะมาดูพระอาทิตย์ตกนะครับตอนเย็นนะครับ เนี่ยพระอาทิตย์จะตก พาไปดู นี่นะครับ จะชมเห็นไหม ใต้ต้นไม้เนี่ยกลางเต็นท์นี้ปุ๊บจะชมพระอาทิตย์ตกฝั่งนู้นนะครับ บรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ลานลานสวน ที่ที่ทำใหม่ จะมีดอกบัวนะครับ บัวก็เริ่มบานแล้วนะครับ บรรยากาศดีมากครับกลางวันไม่ร้อนนะครับมีลมตลอดเวลา กลางคืนก็ หนาวนะครับกลางคืน อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ พาไปชม
Gets kick.
โซนนี้จะติดน้ำเลยนะครับ เห็นไหมแต่มันจะรกพวกใบไม้หน่อยนะพอดีมันไม่ได้กวาด นี่ติดน้ำเลยครับโซนนี้ เมื่อก่อนเนี่ยคนจะมาจองโซนนี้มากเลยนะครับ แต่มาพักหลังในเวลาทำโซนใหม่ขึ้นมาเนี่ย คนก็จะไปนอนข้างบนกัน นี่ครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย <laughs> นอนในรถ นี่ครับ โซนนี้ แล้วมีบ้านพักด้วยนะครับ มีบ้านพัก บ้านพักหลังละพันห้าร้อยบาทนะครับ นอนได้เป็นสิบคนเลยนะครับ บ้านพัก บรรยากาศนะครับ เลยอีกโซนหนึ่งก็คือ นี่ก็เป็นโซนนั่งเล่นนะครับ นี่ก็จะโซนนั่งเล่น นั่งเล่นถ่ายรูปอะไรก็โซนนี้นะครับ คนก็จะมาเล่นน้ำกันมาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก โซนหนึ่ง โซนบนเนินนะครับ โซนบนเนิน มีลานนะครับ มีลานให้ ลานนี้ก็สามารถทำกิจกรรมได้เลยนะครับ นี่ครับ มีศาลาให้ ศาลาริมน้ำก็นั่งเล่นได้นะครับ โอเคนะครับ ยังไงผมก็ฝากไว้หน่อยนะครับ Beyond Camp นะครับ เป็นเป็นแคมป์ของผมเองนะครับ ที่ทำขึ้นมา ใครจะมาเที่ยวก็ติดต่อผมมาเลยนะครับ ค่าบริการเนี่ย ไม่แพงเลยนะครับ คนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ มีเต็นท์ให้เช่า เต็นท์ก็ร้อยแปดสิบบาทนะครับ รถจอดนอนก็มาจอดนอนได้นะครับ สวัสดีครับ